สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ IG สวัสดีค่ะ Facebook เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เดี๋ยววันนี้พามาดูเคสแก้ open นะคะ เป็นจมูกเคสแก้นะคะแก้ด้วยเทคนิ่ค
ค่ะ ใช
open นะคะ หน้าเปลี่ยนเลยทีเดียวนะคะ สวยหวานจำไม่ได้
ใช่ค่ะ
ว่ากันตามความจริง นี่จำลูกค้าไม่ได้ <laughs> คือเจอลูกค้าเมื่อกี้แล้วคือชื่อออยเหมือนกันนะทั้งคู่นะเมื่อกี้นอนเตียงข้างกันชื่อออยทั้งคู่ชื่ออ๋อเอ๊ะใช่ใครนะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> อะไรงงนะคะ เข้ามากันนิดนึงนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เรามีแจกเหมือนเดิมเนาะไลฟ์นี้เรามีแจกเหมือนเดิมแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตแจกเป็นแมสกับ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์นะคะ แบบพ่นแบบบางแบบพกง่ายสะดวกนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ต้อง must have คือยอดฮิตช่วงนี้ก็คือต้องมีแมสไม่งั้นเข้าเซเว่นไม่ได้นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้ามากันขอสัก50ล้านคนเดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับน้องออยกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
ขอสัก50ล้านคนนะเดี๋ยวพาไปคุยกับน้องออยว่า ทำไมถึงแก้แล้วเป็นยังไงนี่หลังแก้14วันชอบไหม
ใช่ ค่ะ
นี่ยังไม่เข้าที่นะเข้าที่เนี่ย่จะเห็นทรงเห็นสันชัดกว่านี้เดี๋ยวขอ
ใช แค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ14 วัน
จริง ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะใครชอบทรงนี้แคปมาได้เลยนะคะ สวยมาก
ใช่
สวยตกใจอ่ะ
หน้าหวานแบบ
หวานแบบคนละคนเลยอ่ะอันนี้คือไม่ต้องยิ้มก็หวานอ่ะ
ค่ะ
ตอนแรกหน้าดุมากค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราให้ดูทรงกันชัดๆก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องออยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องออยนิดนึง
ค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้างหลังจากทำไป
โอเคนะคะคือแบบมีแต่คนทักว่าหน้าเปลี่ยน หน้าเปลี่ยนแล้วก็แบบหน้าหวานดูหวานขึ้น
ค่ะ
พอทุกทีจะเป็นคนแบบหน้าดุมาก
อืม
อันเดิมนี่คือเสริมซิลิโคนมาแล้ว
ซิลิโคนค่ะ
แล้วก็ตัดปีกมาด้วย
มีการตัดปีกด้วยเพราะตอนแรกนี่ยังกังวลอยู่เลยอ่ะโอ้ยตัด
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ปีกมาแล้วอ่ะจะได้ทรงอย่างที่น้องแบบชอบไหม
ค่ะ
ใช่
จะได้แบบอย่างที่ต้องการไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ถามนิดนึงทำไมน้องออยถึง พบมาคุยมาปรึกษาคุณหมอการเลือกคุณหมอกัน
ก็ศึกษามาระยะหนึ่งค่ะก็แบบก็ไม่อยากแก้แล้วอะก็คือแบบทำ open เลยคือจบเลย
เนาะเพราะ
อืม
ใช่ใช่
จริงๆเราทำจมูกเราไม่ได้ทำเพื่อแก้นะ
ใช
ค่ะ
เราอะอยากสวยเราถึงทำจมูก
่
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้สวยแล้วก็ปลอดภัยอะก็ต้องเป็นโอเพนแหละเพราะมันจะ
ใช่ค่ะ
อืม
แบบไร้ซิลิโคน
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ก็เน้นแบบปลอดภัยแบบอยู่ได้ตลอดชีวิตอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
ประมาณนี้ ปลอดภัย ใช่ปลายไร้ซิลิโคนเพราะว่าในจุดที่จะมีปัญหาเยอะมากสำหรับเคส เป็นการเสริมซิลิโคนปกตินี่คือช่วงปลายนะคะ
ค่ะ
ใช่
แต่อันนี้สวยมากๆนะคะ
นี่
ตอนทำเจ็บไหม คำถามยอดฮิต
ไม่รู้เรื่องค่ะไม่รู้สึก
ไม่เจ็บนะเอาว่าไม่เจ็บแล้วกันตื่นมาก็ไม่ได้เจ็บจะรู้สึกแค่ตึงๆไหมคะ
ค่ะ ตึงๆ
และ
ว่าก็แบบมีเจ็บบ้างในช่วง3วันแรกแต่ก็หลังจาก3วันก็ชิล
อืม
เยี่ยม
ค่ะ
อดทนจริงๆ <laughs> ไม่ใช่ ค่ะถามนิดนึงตอนมาปรึกษาคุณหมอเป็นยังไงบ้าง
ก็ปรึกษาก็กลับไปคิดอยู่กลับไปคิดก็คือแบบ ก็โอเคคุณหมอให้คำปรึกษาความรู้เยอะค่ะ
เนาะให้แบบ
มันใช่
ค่ะ
ละเอียดอะจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ย
ใช่ใช่ไม่ได้แบบอืมใช่
สวยนะทำเลยไม่มี
ใช่ใช่คือแบบอธิบายรายละเอียดคุณหมอแนะนำดีค่ะ
อืม
ใช่คือจะอธิบายก่อนว่าฐานเดิมเป็นยังไงประมาณไหนได้ทรงประมาณไหนทรงคุณหมู
ใช่
สุรีรัตน์ทรงอะไรคะ อันเรียกทรงอะไรอะโอ้โห
เนี่ยค่ะส่งคุณแหม่มดารินค่ะ
<laughs> คือเอาจริงๆแล้วคือของน้องอะมีเป็น reference จากลูกค้านะคะคุณหมูถ้าชอบทรงนี้แคปได้เลยโอ้เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทรงที่น้องเลือก อันของคุณแหม่มเนี่ยหลายเดือนแล้วแต่ว่าแป๊บนึงไปไม่ถูกขออนุญาต <laughs> ทรงที่น้องเลือกทรงนี้นะคะ
ใช่ส่งลูกค้าเองนะคะ
เป็นลูกค้าของคลินิกเองเลยนะคะ
ใช่
แต่ของน้องเนี่ยยังมีบวมอยู่นะคะของน้อง14วันนะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยอันนี้ยังหัวตาก็ยังมีบวมอยู่บ้างนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเข้าที่หวานกรุบอันนี้ยังบวมอยู่
ใช่ค่ะ
บอกเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตน้องออยนิดนึง ขอรูป before <laughs>
นี่
ทำไมเป็นคนแบบนี้
คนละคน
เดี๋ยวให้ดูว่าถามว่าหวานขึ้นยังไงอะแค่ปลายจมูกอะและอันนี้ทรงโง่เฮงด้วยนะคือปลายอะปิด
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือปิดแต่ว่ายังคือไม่ได้แบบปิดมิดขนาดนั้นเวลาถ่ายรูปหน้าตรงเนี่ยจะมั่นใจมากขึ้นนะคะจะเห็นรูจมูกน้อยๆนะคะแต่ทรงนี้เนี่ยรับทรัพย์แน่นอนเก็บทรัพย์อยู่แน่นอนนะ
ใช่ ค่ะ อือหื อค่ะ
before ค่ะ เห็น before ไหมคะเนี่ยความได้ปลายขึ้นมานิดนึงนะ มันเลิศอย่างนี้นะคะคุณ before นะคะเดี๋ยวดู after กันนะคะ อุ้ย หายดุเลยอะ
ค่ะ ไอจีดูนะคะ
คือบอกได้เลยว่าตอนน้องมาแรกๆหูน้องดูดุมาก
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วจริงๆคนไม่ได้ดุขนาดนั้นเราเป็นคนปกติที่เราก็ใจดี
ใช่ค่ะอันนี้หลังทำนะคะ
นะคะ
อืม
ยังมีบวมอยู่นะคะหลังทำนะ 14วันหลังทำอันนี้เราให้ดูได้ทุกมุมเลยว่าเฮ้ยอยากได้มุมไหนดูมุมไหนประมาณไหนได้หมดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตดูรูป before นะคะก่อนทำนะคะ มุมนี้เลยมุมมหาชน45องศามุมเดียวกันนะคะเวลาเทียบเราเทียบกันมุมต่อมุมเลย
ค่ะ
นะคะ before นะคะ After หูสวยมาก อันนี้นะคะ before การมีปลายจมูกนี่มันสวยอย่างนี้นี่เอง
ใช่ และยิ่งแบบเคสที่แบบเคยตัดปีกไปแล้วก็คือแบบ
ใช่
เนาะ
ค่อนข้างยาก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่อนข้างยากนะคะ
คือได้แค่นี้ก็แบบอือหือ
อันนี้สุดจริง
ใช่ค่ะ
อันนี้สวยมาก คือคุณหมอตั้งใจทำมากด้วยความที่ตัดปีกไปแล้วอะมันต้องมีการยืดนิดนึงด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
นะคะ มีการมีเทคนิคในการยืดโครงสร้างเพื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไร เวลาเราตัดปีกอะมันจะชอบมีผังผืดรั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะมีเทคนิคในการยืดโครงสร้างข้างใน ที่มันจะไม่ต้องไปยืดตรงเนี้ยมากนัก
ใช่ค่ะ
นะคะ ไม่ไปยืดตรงแบบปีกมากนัก ไม่งั้นน่ะปีกมันจะรั้ง
ค่ะ
ว่างั้น ขอดูแบบด้านนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวดูมุมตรง มุมตรง before นะคะ เดี๋ยวดู after ค่ะ อู้ ความปลายนี้ชอบมากจริงๆ
ค่ะ
คือที่พูดได้เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก เพราะแอดมินก็ชอบ
ใช
คือ่พังมาแล้วไง เคยพัง
ค่ะ
คนไม่เคยพังจะไม่เข้าใจความรู้สึกเราหรอกว่าเธอจะเสริมไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ก่อนแก้นะคะ
คือเราเสริมเราก็อยากสวยเนาะ เพราะเราบอกเลยว่า ความสวยอะ
อืม
มันไม่ได้แบบเป็นทุกอย่างของชีวิตนะ แต่มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นให้เราให้เจอโอกาสที่มันจะดีขึ้น
ใช่เพิ่มความมั่นใจ
เพิ่มความมั่นใจ พอเรามั่นใจแล้วเนี่ย อะไรมันก็มา ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่รอรัดแกนเนาะ
รัดแกนสวยกว่านี้อีก ไม่อยากให้ดูรูปหน้าพี่
ค่ะ
ไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องเตรียมขำเลย อีนี่ถอดเฟือกจ้ะ ไปเชียงใหม่จ้ะ
ค่ะ
บวมก็บวม สวยมากๆเลยค่ะ ใครสนใจสอบถามทางแอดมินมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เปิดสาธารณะนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแจกนะคะ รางวัลเราประกาศกันที่ story นะคะ ทั้งทาง IG แล้วก็ทางเฟซเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราขออีกรอบหนึ่งเพื่อให้ดู แบบ 360 องศามุมไหนก็ส่วย
ใช
มุมไหนก็รอด ถ่ายรูปมุมไหนก็ได้นะคะ โอเค ขอบคุณน้องออยมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้ให้มาไลฟ์นะคะ ใครสนใจทักแอดมินเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องออยมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ